อันนี้ก็เป็นบอระเพ็ดที่ได้มานะครับ เดี๋ยว จะเอามา ชำ สักสองแบบ ก็ชำในถุงดินแล้วก็ ชำในแบบรากอากาศคือวางพิงไว้กับต้นไม้ แล้วลองดูว่ามันจะขึ้นสักประมาณขนาดไหน นะครับ แล้วก็เห็นเขาว่ากันว่าสองอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนาะ อืม แล้วเดี๋ยวก็ มาดูว่าว่ามันจะ อะไรมันจะงอกเร็วงอกช้า เห็นเขาว่ามันรากอากาศรากอากาศถ้ามันออกมันก็จะออกตามตามตาเนี่ยมันเป็นสายสาย ยาวๆลงมานะครับ แล้วบอระเพ็ดนี่เห็นมีคนเขาบอกว่ามันเป็นสมุนไพร เอามาทำยาสระผมหมักผมได้อันนึง แล้วก็ อะไรอีกหลายอย่างก็ยังไม่ได้ศึกษาจริงจังเดี๋ยวเราค่อยดูงานวิจัยแล้วกันว่ายังไงต่อ แต่ว่าเดี๋ยว ในเบื้องต้นก็มาทดลองดูว่ามัน ผลมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นไม้เลื้อยเดี๋ยวผมจะทำเสาหลักไว้ให้เขาเลื้อยด้วยนะครับ อันนี้ก็เอา บอระเพ็ดมา จุ่มน้ำยาเร่งรากนิดนึงอ่ะจุ่มลงไปหน่อยคนๆดู คือผมปกติเขาแช่กันสามสิบนาทีใช่ไหมฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้แช่ไง ก็เลย เอ่อ ก็ไม่ได้แช่ก็เลย เอาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะผสมน้ำจางๆลดด้วยนะครับ แล้วก็ ก็ปัก ปักลงไป ก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วว่าตรงไหนโคนตรงไหนปลาย เดี๋ยวพยายามดูการไล่เรียงของ ย้อน ย้อนสอนดูว่าไม่ให้ให้มันหงายขึ้นน่าจะเป็นปลายเราเราลองดู ก็ปักไปริมๆก็ได้ มันต้องหลายอันหน่อยนะ อืมอ่ะเอาอีกก็ได้เลือกมาอีก โคนมันต้องใหญ่กว่านั่นน่าจะเป็นปลายปะ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันขึ้นให้
อ๋อมันขึ้นแค่นั้นก็อย่างนั้นนะ เอ้ยข้างหลังนี่เตรียมอันนี้ไว้ กระเช้าไว้เดี๋ยวเผื่อ นี่ก็ชำไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นไม้เลื้อยไงก็เลย อ่ะเอาต่อเลย เดี๋ยวจะเหลือ สักสองกิ่งเอาไปวางพาดดูว่าถ้าวางพาดตามที่คนอื่นเขาว่ากันนะว่า มันมีรากอากาศใช่ไหมฮะแล้วมันจะสามารถ งอกรากออกมาเองได้ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤษภาหกหก นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นการทดลองที่เขาว่ากันนะครับก็เลยมีพลูด่าง แขวนอยู่กับมีกล้วยไม้วางอยู่เดี๋ยวจะเอา บอระเพ็ดมาวาง ไว้ว่าเขามีรากอากาศจริงมันจะงอกไหมอ่ะ ก็วางเข้าไป เออสักสามกิ่ง อืมเนี่ยเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะโฟกัสให้หน่อย เห็นแล้วนะมีสามอันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าสภาพ สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง ก็สิบเอ็ดพฤษภาคมหกหกดูว่าเห็นก็ว่าสองอาทิตย์นะถ้ามันออกงะล่าลากอากาศงอกออกมามีใบออกมาเราก็จะได้บอระเพ็ดแล้วก็รู้ว่าเออวิธีนี้ใช้ได้จริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเอาน้ำยาเร่งรากที่เหลือนะครับ อ่ะใส่ กระบวย ก็เทลงไปพอดีนิดเดียวเอง แล้วก็เขย่าเขย่า ก็ลด แล้วก็มาลดอันนี้ด้วยเลย อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่ เออเปิดช่อง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ เราก็จะมี สมุนไพรคือบอระเพ็ดไว้ในบ้านนะครับแล้วก็จะทำเป็นเถาเสาหลักให้เขาเลื้อย คล้ายๆพลูด่างที่ผมเล่าให้ฟังคลิปก่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำอัญชันด้วย ก็จะมีสมุนไพรไว้ในบ้านนะครับเผื่อมีอะไรต้องใช้นะครับ